คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าช่วงนี้ในหลาย ๆ พื้นที่จะมีฝนตกลงมานะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะกักเก็บเอาไว้ใช้อย่างเพียงพอได้สำนักทรัพยากรน้ำที่สองตอนนี้นะคะเร่งสูบน้ำเข้าบึงค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและรักษาระบบนิเวศในบึงบอระเพ็ดหลังจากที่ชาวบ้านนะคะได้รับอานิสงส์น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มอบหมายให้นายพาดลถาวรกฤตรัตน์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำเร่งดำเนินการสูบน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศบึงบอระเพ็ดและให้ประชาชนที่อาศัยรอบบึงบอระเพ็ดได้ใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคซึ่งบึงบอระเพ็ดนะคะเป็นบึงขนาดใหญ่ราว หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่เป็นทั้งแหล่งน้ำและพื้นที่ทำกินบนพื้นที่ สาม อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์คืออำเภอ อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอชุมแสง และอำเภอตะโก มีประชาชนใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ห้า ตำบล ได้แก่ทับกฤช ตำบลเกรียงไกร ตำบลนอนพระตำบลพนมเศษและตำบลมหากร ซึ่งการดำเนินการเดินเครื่องสูบน้ำที่โรงสูบน้ำไฟฟ้าตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ถือว่าเป็นการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และวิธีแก้ไขปัญหาระดับน้ำในบึงบอระเพ็ด และเป็นการรักษาระบบนิเวศ พันธุ์พืชและสัตว์น้ำที่มีอยู่ในบึงบอระเพ็ดโดยจะดำเนินการสูบน้ำสองเครื่อง ซึ่งอัตราการสูบน้ำต่อเครื่องนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง โดยปริมาณที่สูบต่อวันได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร สูบตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ แต่ถ้าได้ปริมาณน้ำที่ต้องการหรือว่าตามที่กำหนดเอาไว้ ก็จะทำการหยุดเครื่องสูบน้ำทันที ก่อนเริ่มเดินเครื่องสูบน้ำค่ะ ทางสำนักทรัพยากรน้ำที่สองได้นำเครื่องจักรดำเนินการขุดลอกเปิดทางน้ำที่แม่น้ำน่าน เนื่องจากว่าแม่น้ำน่านเกิดการตื้นเขินจากตะกอนดินและทรายที่ไหลมาทับถม ทำให้ปากทางน้ำตื้นเขิน ส่งผลให้การไหลของน้ำได้น้อย ต้องเร่งเปิดทางน้ำโดยเร่งด่วน ก่อนทำการสูบน้ำเข้าบึงบอระเพ็ดในครั้งนี้นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เปิดเผยค่ะว่าทางจังหวัดนั้นได้มีมติในที่ประชุมให้มีการเติมน้ำเข้าบึงบอระเพ็ดเพิ่มขึ้นเพื่อรักษาระบบนิเวศในบึงบอระเพ็ดและการบริหารจัดการน้ำในบึงบอระเพ็ดโดยจะเดินเครื่องสูบน้ำสองเครื่องปริมาณน้ำ ห้าแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวันทำการสูบน้ำ สิบสอง วันโดยจะได้น้ำที่เพิ่มขึ้นในบึงบอระเพ็ดจำนวน หก ล้านกว่าลูกบาศก์เมตรทั้งยังฝากถึงองค์กรผู้ใช้น้ำผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยกันบริหารจัดการน้ำอุปโภคบริโภคให้เพียงพอในช่วงฤดูแล้งนี้